แล้วมีใครจำได้บ้างที่เราคุยกันเรื่องโรงเรือนพลาสติกที่กรอบแตกพลาสติกที่แตกที่เกิดขึ้นของพี่จิ๊บ ที่ใช้ โครงสร้างที่เป็นท่อ PVC และ เกิดพลาสติกที่กรอบที่มันแตกเกิดขึ้นแล้วเราก็มานั่งถกกันอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรค่อยๆไต่สวนกันค่อยๆค่อยๆวินิจฉัยกัน จนตอนนี้พี่จิ๊บส่งรูปมาให้ดูครับส่งมาเมื่อวันอังคารซึ่งวันนี้วันพฤหัสไปเพิ่งเปิดดู ส่งรูปมาให้ดูรูปมันเป็นอย่างนี้ รูปมันเป็นอย่างนี้ แสดง น่าจะเห็นกันแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง จากรูปเนี่ย ดูค่อนข้าง เห็นชัดเลยว่ามันกรอบ ซึ่งการที่มันกรอบขนาดนี้เนี่ยสาเหตุหลักๆน่าจะเกิดขึ้นจาก แดดล้วนๆแล้วก็ตัวพลาสติกนี้อาจจะมีปัญหา ตัวพลาสติกน่าจะมีปัญหา ตัวพลาสติกน่าจะมีปัญหาซึ่งอาจจะเป็นพลาสติกที่ไม่ได้คุณภาพหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าการที่ กางพลาสติกได้แค่ไม่กี่เดือนอะแล้วมันแตกได้ขนาดเนี้ย แล้ววันนั้นพี่จิ๊บบอกว่ารู้สึกจะ200ไมครอนมั้ง หลอดไฟหมุนเอง เดี๋ยวหมุนไปไหน หลอดไฟจะหมุนไปไหน ประมาณ200ไมครอนมั้งซึ่งได้ว่า อันนี้อาจจะเป็นพลาสติกที่แบบ อาจจะไม่เหมาะกับการทำโรงเรือนหรือเปล่า แต่นี้เราก็ไม่ชัวร์นะด้วยราคาที่พี่จิ๊บจะซื้อเนี่ยราคาก็ประมาณพลาสติกทำโรงเรือนปกติแต่เราไม่รู้ว่าสถานที่ซื้อเนี่ยประมาณไหนได้ไปซื้อตามร้านเกษตรหรือเปล่าคือพลาสติกเนี่ยมันก็ มีหลายแบบเนาะแต่พลาสติกที่เหมาะกับการทำโรงเรือนเนี่ยแต่ว่ามันต้องเฉพาะเจาะจงกับการทำการเกษตรนิดนึง เพราะฉะนั้น น่าจะเป็นตัวพลาสติกครับที่น่าจะไม่ได้มาตรฐานหรือว่าไม่เหมาะสมกับการทำ ของการเลี้ยงกระบองเพชรอ่ะ มันก็เลยเป็นสภาพแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็ ต้องเปลี่ยนแต่เต้ยตอบไปแล้วล่ะ ต้องเปลี่ยน ครับพี่เก๋บอกว่าน้องเต้ย ดู inbox ให้หน่อยจ้า โอ้ น้องค่อยๆลาม อันนี้ รอยอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจว่ารอยดอกหรือว่ารอยเด็ดหน่อนะพี่เก๋นะ ซึ่งอันเนี้ยเขาติดเชื้อนะครับเราต้องคว้านออกนะ รอยลักษณะอย่างนี้นะครับเราต้องเขาติดเชื้อนะฮะเราต้องคว้านออกนะ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นรอยการเด็ดดอกออกหรือว่าเด็ดหน่อออก มันติดเชื้อมันติดเชื้อพี่เก๋ต้องคว้านหน่อยถ้าไม่คว้านเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่มันจะลามขึ้นเรื่อยๆอ่ะมีค่อนข้างสูงมาก พี่พาถ่ายรูปโรงเรือนมาให้ดูโอ้ โรงเรือนสำเร็จรูป โรงเรือนสำเร็จรูปแบบนี้นะครับ น่ากลัวมากเลยครับ พี่พาใส่ไม้ได้แต่อย่าใส่เยอะ นะ ใส่ไม้ได้แต่อย่าใส่เยอะแต่แนะนำว่าให้ใส่ไม้เด็ก อย่าใส่ไม้ที่มีน้ำหนักสูงสูง เปอร์เซ็นต์ระเบิดสูงมากและต้องวางในที่ที่ไม่ค่อยโดนลม ช่วยได้ ถ้าวางในที่ที่โดนลมนี่ บอกเลยว่า มีระเบิด โครงมันไม่แข็งในพวกเนี้ยโครงมันไม่แข็งมันอาจจะดูเหมือนเหล็กที่ดูเป็นเหล็กกล้าแต่มันไม่กล้าเลยมันเป็นเหล็กที่อ่อนแอมันเป็นเหล็กที่อ่อนล้าเพราะฉะนั้นมันพร้อมที่จะระเบิดได้ตลอดเวลาพยายามใส่ไม้เด็กๆเล็กๆกระถาง2 นิ้วไม้พอตอะไรอย่างเงี้ยฮะให้มันน้ำหนักเบาไว้ก่อนแล้วก็ถ้าอยากให้มันแข็งแรงขึ้น ถ้าเป็นไปได้พี่พาหาเหล็กมาดามแล้วกันดามเสา4 เสานั่นนะช่วยได้แล้วก็ข้างล่างเนี่ย พยายามหาอะไรก็แล้วแต่ทับไว้ให้มันมีน้ำหนักเยอะๆมากๆมันจะได้ไม่ลอยขึ้นไป นะ ตัวนี้ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับใช้ได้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 แต่มันก็ต้องระวังนิดนึงต้องระวังนิดนึงวางติดกำแพงบ้านช่วยบังลมได้ระดับหนึ่งค่ะเจอลมแรงๆมา2 รอบยืนลุ้นอยู่ว่าจะหักไหมส่วนดามเหล็กต้องรอพ่อมาจัดการให้ค่ะ โอเคพี่พาสู้ๆสู้ๆแต่เต้ยแนะนำว่าวางไม้เด็ก ถ้าเกิดอยากจะ แนะนำวางไม้เด็กดีที่สุดครับเพราะว่ามันมี3 ชั้นปะมันมี3 ชั้นปะถ้าเกิดว่าเราวางไม้ใหญ่เนี่ย ถ้าเราวางไม้ใหญ่เราก็ต้องวางไม้ใหญ่ไว้ข้างบนใช่ไหมแล้วทีเนี้ยวางไม้ใหญ่น้ำหนักมันเยอะ ถ้าข้างบนหนักแล้วข้างล่างเบาอ่ะโครงมันไม่โอเค ถึงวางหนักทั้ง3 ชั้นก็ไม่ค่อยโอเคอยู่ดีเพราะโครงมันไม่ค่อยแข็งแรงอาจจะต้องรอพ่อ พี่พามาทำให้แล้วก็อาจจะวางไม้ใหญ่ได้บ้างแต่ก็ไม่แนะนำว่าให้วางเยอะสักเท่าไหร่นะเสียว เสียว เคยใช้โรงเรือนสำเร็จรูปแบบนี้เหมือนกันค่ะต้องหาอะไรค้ำนะคะไม่งั้นกลับบ้านมาอาจเจอ หักลงมาเคยเจอมาแล้วค่ะมันอ่อนจริงๆมันเป็นเหล็กที่อ่อนเลงมันเป็นเหล็กที่อ่อนล้า มันเป็นเหล็กที่บางเหมือนพลาสติก คือไอ้เหล็กพวกเนี้ยถ้าเราจับอย่างเงี้ย แล้วเราเอาค้ำเข่าอ่ะหักเลย ไอ้เหล็กที่เห็นนะฮะไอ้เหล็กไอ้ที่เป็นโครงไอ้โรงเรือนสำเร็จรูปอันแบบเนี้ยเนี่ยจับค้ำเข่าคือหักเลยนะ คือหักได้เลยมันเป็นเหล็กที่บางมากเพราะฉะนั้น อย่าไว้ใจเขาอย่าไว้ใจเขานะ ได้เตือนด้วยความหวังดี ส่วนมากโรงเรือนพวกนี้เต้นไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเราจำเป็นต้องใช้ก็ใช้ได้ เพราะว่า ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้แค่มันไม่ค่อยแข็งแรงแค่นั้นเอง มันแค่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่านั้นเองโรงสำเร็จรูปอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ การวางไม้โอเค เรื่องของแสงแดดการพรางแสงโอเคเรื่องของการกันฝนโอเคอย่างอื่นคือดีหมดอย่างอื่นคือโอเคอย่างอื่นคือโอเคสิ่งที่น่ากลัวคือเรื่องของความแข็งแรงของเขาเนี่ยแหละฮะที่น่ากลัวแล้วก็เรื่องของความอบความร้อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าข้างในเนี่ยรู้สึกว่าอบแล้วชื้นมากจนเกินไปแล้วก็เปิดประตูเขาให้เขาระบายอากาศแค่นั้นเองพอเวลาถ้าเกิดว่าความชื้นมันไม่สูงหรือว่ามันไม่ร้อนมากเราก็ปิดเอาไว้ก็ได้หรือว่าตอนที่เราไม่อยู่อะไรเงี้ยฮะเราก็ปิดไว้ปกติได้พอเรามาอยู่เรากลับบ้านปุ๊บเราก็ค่อยเปิดระบายอากาศอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้น การใช้งาน คุณ การใช้งานละกันการใช้งานการเลี้ยงกระบองเพชรให้6คะแนน ให้6คะแนนการเลี้ยงกระบองเพชร เรื่องของแสงแดดให้7คะแนนเรื่องของการพรางแสงและการให้แสงและให้7คะแนน ความแข็งแรงให้3คะแนน6 7 3เพราะฉะนั้นไปลองดูฮะไปลองดูว่าถามว่าใช้ได้ใช้ได้แล้วแหละถ้าเรื่องของราคาเหรอ ราคาถ้าว่าเป็นราคาที่แบบซื้อง่ายซื้อง่ายสบายๆเรื่องของราคาให้8คะแนนเลย เป็นการเลี้ยงกระบองเพชรที่สบายๆ ปาด ปาโท อ่ะดูนะต้นกันนะฮะ ระมัดระวังกันด้วยนะ ระมัดระวังกันด้วยนะ โป๊ะลงไปหนึ่งครั้ง โอ้ โดนยิมโนไหมนะหน้าเขาน่ะ โอ้ยหงายไปอีกหนึ่งครั้ง ให้สังเกตที่โต๊ะนะครับเป็นโต๊ะโครงเหล็กซึ่งมีคานน้อยมากและ แผ่นสมาร์ทบอร์ดไม่ได้แข็งแรงมากขนาดที่ว่า เราจะยืนโดยที่ไม่มี เราจะยืนได้โดยที่ เหยียบสมาร์ทบอร์ดโดยไม่มีคานข้างใต้ไม่มีทางเป็นไปได้เลยฮะ ถ้าสมาร์ทบอร์ดอันนั้นไม่หนาขนาดเอาง่ายๆของเต้ย แผ่นรองแผ่นพื้น ระเบียงบ้าน กรงนกชั้น2เต้ยใช้แผ่นวีว่าบอร์ดหนา20มิล2เซนฮะหนา2เซนหนาขนาดนี้ ยก2คนไม่ขึ้นอ่ะแผ่นหนึ่งอ่ะ แผ่นหนึ่งคือยก2คนไม่ขึ้นอ่ะ เต้ยอ่ะยังใช้คานเหล็กอ่ะ ที่ติดกันอ่ะ50เซนอ่ะ ซอยติดกัน50เซนอ่ะ ขนาด20เซนนะ20เซนยังใช้คานเหล็กซอยติด20 50เซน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  เพื่อรองรับน้ำหนัก และป้องกันแผ่นหัก แต่เนี่ยแผ่นสมาร์ทบอร์ดที่เราซื้อที่เรานิยมใช้กันอ่ะ ถ้าคนที่วิศวกะ ก็บอกว่าไม่เป็นอะไรหรอกนะ แผ่นสมาร์ทบอร์ด3มิล ราคาถูก คนที่ safe หน่อยก็5มิลกำลังดีแต่ของเต้ยใช้6มิลนะ แต่ก็เรื่องของคานเหล็กมีผลเยอะนะครับก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงเนาะ น้องเต้ยครับเวลาโรยเม็ดยิมโนในกระถาง2นิ้วโคยโรยแบบควย ขออภัยทุกคนด้วยครับ <laughs> ควรโรยมันรวมกัน <laughs> กลายเป็นโคยเดี๋ยว เต้ยอ่านรวมกัน2คำ ไม่ได้ตั้งใจไม่มีความตั้งใจเกิดขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวไม่มีความตั้งใจเลยแต่นิดเดียว มันรวมกันได้ยังไงก็ไม่รู้ควรกับโรยมันรวมกันมันเลยออกเป็น <laughs> โอ้ตายละ จริงๆอ่ะถึงแม้ว่าเต้ยอ่ะจะเป็นคนที่แบบพูดจาไม่เพราะแต่ส่วนมากอ่ะเต้ยจะพูดเพราะมากเต้ยจะพูดไม่เพราะแต่กับเพื่อนเต้ยหรือกับรุ่นน้องอะไรเงี้ย ไม่ได้ตั้งใจ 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 โอ้เดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่ น้องเต้ยขาเวลาโรยเม็ดยิโน ใครกดหัวเราะมันเต็มไปหมดเลยเนี่ย ในกระถาง2นิ้ว ควร โรยประมาณกี่เม็ดพอคะ20 เม็ดได้แนะนำ20 เม็ดประมาณ20 เม็ดหยิบแค่ปลายนิ้วเล็กๆพอ โขดเน่าแล้วเปล่า น่าจะโขดเน่านะพี่ต้มสายสวัสดีพี่ต้มสายนะครับมะพร้าวโขดเน่าปาดได้เลยนี่ฮอวูด โขดเน่า ปาดให้เหลือแต่เนื้อขาวๆแล้วก็ดม ให้กลิ่นเขาไม่มีกลิ่นเหม็นเหลือ ถ้ามันเป็นกลิ่นปกติของมะพร้าวเท่านั้นพอแล้วก็วางตากแห้งไว้สัก3 วันแล้วไปลงปลูกได้เลยฮะ ปลูกแคคตัสแล้วต้นนิ่มแก้อย่างไรครับจากพี่สุทธิพงษ์นะฮะปลูกแคคตัสแล้วต้นนิ่มเนี่ยอันดับแรกเนี่ยขาดน้ำหรือเปล่า เอาไปแช่น้ำดูสัก2 วันนะฮะปกติก็จะแนะนำให้แช่วันเดียวแต่ตอนนี้เรา มีการพิสูจน์มาแล้วจากน้องๆและพี่ๆหลายคนที่บอกว่ายิมโนเนี่ยบางทีต้องแช่ไว้ 3-4 วันเลยถึงจะตึงเพราะฉะนั้นเต้นเอากลางๆก่อนครึ่งๆกลางๆแล้วกันเอาไปแช่น้ำทิ้งไว้สัก2 คืนนะสัก2 วัน2 คืนเลยเนี่ยให้น้ำสูงประมาณสัก2 เซนแล้วก็เอากระถางแช่ลงไปเอาน้ำใส่ขันหรือใส่แก้วหรือใส่ถ้วยอะไรก็ได้แล้วกระถางนะแช่ลงไปนะสัก2 วันถ้ามันกลับมาตึง หรือมันเริ่มดีขึ้นอันแสดงว่ามันขาดน้ำแต่ถ้ามันไม่กลับมาตึงแสดงว่ารากอาจจะไม่เดินดินอาจจะไม่ได้เปลี่ยนมานานแล้วหรือมีเพี้ยหรือรากเสียต้องรื้อกระถางล้างรากออกมาแล้วมาดูรากครับถ้ามีปัญหาข้างต้นที่ว่าก็ตัดแต่งรากทิ้งให้เรียบร้อยตากแห้งอาทิตย์นึงแล้วก็เอามาลงปลูกแค่นั้นเอง พี่ส่งรูปโต๊ะโรงเรือนไป ในตัวไปให้ดูใช้หน้าโต๊ะสมาร์ทบอลหนา20 มิลโครงโต๊ะเอาโต๊ะกินข้าวพนักงานเก่ามาทำปาด เอาสมาร์ท20 มิลมาทำเลยล่ะ พี่นุ้ยปาดโหดมาก ดูกันนะ ปาด สุดยอด คือเต้ยจะบอกว่าไอแผ่นวีว่าบอร์ดหรือสมาร์ทบอร์ด20 มิลเนี่ยเขาเอาไว้ใช้ทำพื้น ปาด แล้วโต๊ะก็คือโต๊ะต้องใหญ่มากปาด เอาโต๊ะกินข้าวมาทำเลยนะ นี่พี่นุ้ยส่งมาให้ดูฮะ ปาด แล้วก็ทำหลังคาเป็นโครงขึ้นไปปิด หลังคาและด้านข้างใช้โพลีนี่ใช้โพลีป่ะ ได้ดูเหมือนจะเป็นโพลีแล้วก็เอาสแลนคุมอีกทีนึงเฮ้ยแจ่มเลยนะ แจ่มเลยนะ ปาดอุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักน่ารักน่ารักอันนี้เป็นรูปใหญ่นะครับนี่เป็นรูปใหญ่นะ น่ารักน่ารักน่ารัก โอ้ อย่างนี้ก็สวยดีนะ โอ้ดูภายในดูภายในดูภายใน ดูภายในภายใน สวยดีจัง หลังคา โพลี่ ข้างหลังเป็นพลาสติก แล้วก็สแลนคุมทั้งหมด ว้าวว้าวว้าว ที่เรารดน้ำให้ดูอ่ะ ใช่ไหมใช่ไหมน่าจะวันอังคารมั้ง นี่นะตัดแต่งราก น่าจะวันอังคารมั้งที่เต้ยรดน้ำอ่ะ นั่นแหละ แห้ง2 วัน แห้งแบบผาก แห้งผาก แห้งผากเลย เพราะฉะนั้นก็ ให้ทุกคนได้เห็นกันว่าคุณภาพแสงแดดและ อันนี้ดินที่ได้บอกนะเป็นดินปลูกผสมกับขุยมะพร้าวร่อนนะครับ ดินปลูกผสมขุยมะพร้าวร่อน ต้นไม้อยู่ได้ชิวๆยาวๆเลย อันนี้อายุน่าจะประมาณสักน่าจะเป็นปีแล้วแหละ ถ้าเกิดเราแยกก่อนหน้านี้แยกตั้งแต่เขายังไม่เบียดกันอะ ปีหนึ่งนี่โอ้โหเต้บอกเลยไซส์ 3-4 เซนไปละแต่นี้เราไม่ยอมแยกเขาเขาเลยไม่โตนะ อย่างที่เต้ยบอกนะพอเราไม่แยกเขาอะส่วนมากเขาจะไม่ค่อยโตให้เราเท่าไหร่นะ ดูลืมผัวไปแล้วเป็นเรื่องปกตินะน้องมานะ <laughs> นานแค่ไหนครับบอร์ดพวกนี้อันนี้ประมาณปีหนึ่งฮะประมาณปีหนึ่งอย่างที่เห็นกันนะเนี่ยต้นเล็กๆมันก็มีเพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ยอมปูดออกมาพอมันไม่ยอมปูดออกมาเนี่ยมันก็เลยแบบ อัดกันอยู่ในพอร์ตแล้วก็มีแบบอันที่แบบไม่โตก็มีเนี่ยไม่โต เนี่ยไม่โต อันที่แบบเนี่ยอัดกันอยู่เนี่ยพวกเนี้ยปีหนึ่งเท่านั้น แล้วก็อันนี้คือปีหนึ่งที่ รอดมาต้นเดียว อันนี้ปีหนึ่งที่รอดมาต้นเดียว แล้วก็เนี่ยอย่างพวกเนี้ยเนี่ยปีหนึ่ง เซตพวกนี้คือปีหนึ่งทั้งหมดเลย เซตพวกนี้คือปีหนึ่งทั้งหมดเลยเนี่ยอันนี้คือมันปูดออกมาไอ้พวกปูดออกมาก็จะใหญ่หน่อยเพราะมันขยายได้ พวกนี้ปีหนึ่งทั้งหมดเลย มันยังไม่ทันออกหนามเลยนะ หัวเกี้ยงเลยเหรอ ยิมโนออกมา โอ้โห นิดเดียวเองนะพี่นุ้ยนะแต่แยกได้แยกได้พี่นุ้ยโรยเยอะไปพี่นุ้ยโรยเยอะไปแยกได้แยกได้เอาออกมาเป็นกระจุกอย่างที่ได้บอกแหละมันจะเป็นกระจุกที่เป็นกระจุกที่รากเนี่ยมันจะเกาะกับ peat moss และ peat moss ก็จะเป็นก้อนๆเอาลงทั้งก้อนเลยนะไม่ต้องแยกออกไม่ต้องแยกรากจาก peat moss ออกมานะ เอามาทั้งก้อน peat moss แล้วก็ไปจิ้มใส่กระจุกใหม่เลยเอาไปจิ้มใส่กระบะใหม่เลย นะทำอย่างนั้นได้หรือไม่ก็เราจะใส่2นิ้วอีกเราก็ดินใส่2นิ้วให้เต็มเป็นดินปลูกกระบองเพชรไปเลยนะไม่ต้องใช้ peat moss แล้วนะดินปลูกกระบองเพชรผสม peat moss คนละครึ่งก็ได้ครึ่งต่อครึ่งก็ได้ หลังจากนั้น เอากระจุกนั้นอะจิ้มลงไป อาจจะเป็นกระถางละจุ่มกระถางละจุ่มก็ได้หรือกระถางละจุ่ม2จุ่มก็ได้อันนั้นแล้วแต่สะดวกเลยฮะได้หมดเลยได้หมดเลย ไลทอปช่วงไหนที่เขาจะแตกใบใหม่ช่วงที่เขาใบสมบูรณ์ที่สุด ช่วงที่เขาใบสมบูรณ์ที่สุดเขาแตกได้ของเขาเรื่อยๆนะปลาทองนะเขาแตกของเขาได้เรื่อยๆถ้าเขารู้สึกว่าเขาต้องการที่จะผลัดใบ เขา ผลัดใบเขาผลัดใบคือเขาสมบูรณ์มาก และเขาต้องการที่จะเจริญเติบโตพอเราผลัดใบไปเรื่อยเนี่ยหน้าเขาจะเปลี่ยนแล้วก็ลักษณะใบเขาจะอ้วนขึ้นใหญ่ขึ้น ไลทอปถ้าแตกใบใหม่ ปากจะกลางก่อนใช่หรือเปล่าใช่ถ้าปากกลางเมื่อไหร่ถ้าเกิดปลาทองสังเกต ตรงกลางที่เขาเกิดขึ้นปกติตรงกลางของไลทอปเนี่ยมันจะ ไลทอปมันจะเป็นอย่างนี้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเข่า ไลทอปมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ top view นะ มันจะเป็นเหมือนถั่ว ประกบกัน นี่ถ้าลักษณะตรงเนี้ยมันเริ่มปีออกห่างอ่ะตรงเนี้ยมันเริ่มปีออกห่างอ่ะแสดงว่าไม่ใบก็ดอก แล้วก็ด้านข้าง ไลทอป มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้เมื่อไรก็ตามที่ด้านข้าง มันเริ่มฉีก ไม่ใบก็ดอกโผล่แน่นอน ไม่ใบใหม่ก็ดอกโผล่ ลุ้นกันไป ไลทอปจริงๆไลทอปเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายอย่างที่เต้ยบอกนะไลทอปเลี้ยงง่ายขอแค่ตอนแรกอ่ะเราทำให้เขารอดจากรากได้แค่นั้นเองถ้าเมื่อไรก็ตามที่รากใหม่เขามาเปอร์เซ็นต์รอดค่อนข้างสูงมาก แต่การสร้างรากใหม่ของเขาเนี่ย ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์หรอ เปอร์เซ็นต์รอดของไลทอปกับการสร้างรากใหม่จะอยู่ที่ประมาณสัก 40% ได้ไหม 40% น่าจะพอได้น่าจะพอได้อยู่ 40% เปอร์เซ็นต์การสร้างรากใหม่ของไลทอปอยู่ที่ประมาณสัก 40% กับการตัดแต่งรากของเขาเนี่ยรากเขาจะรากไลทอปเวลาเราซื้อมาเนี่ยรากมันจะยาวประมาณคืบหนึ่ง <laughs> นี่พูดจริงนะไม่ได้ตลกนะรากไลท็อปเวลาเราซื้อมาเนี่ยรากจะยาวประมาณเกือบคืบนึงประมาณสัก5เซน6เซน7เซนประมาณเนี้ยเราต้องตัดทิ้งให้หมดเลย ตัดแล้วจนแบบเหลือรากโคนรากไว้ติดนึงเนี่ยเหมือนที่ตัดยิมโนเนี่ยเหลือโคนรากไว้ติดนึง แล้วหลังจากนั้นก็วางไว้ให้แห้ง3 วัน 5 วันอาทิตย์นึงแล้วก็ปลูก ถ้ารอดรากใหม่มาก็คือรอดถ้ารากใหม่ไม่มาก็คือตายมี2อย่าง เปอร์เซ็นต์รอดอยู่ที่ประมาณสัก 40% ได้ ไลท็อปอย่าไปรดน้ำแบบ เดือนละครั้งหรือ2 อาทิตย์ครั้งนะพี่นุ้ยไลท็อปมันก็ต้องการน้ำนะรดน้ำเหมือนกระบองเพชรปกติได้เลยครับไลท็อปอ่ะ เต้ยแนะนำนะไลท็อปรดน้ำเหมือนกระบองเพชรปกติเลยนะเพราะเต้ยก็เลี้ยงแบบกระบองเพชรปกตินะ ไลท็อปเลี้ยงง่ายกว่าแอตโตอีกค่ะแอตโตกับดาวตลอดอ่ะ จะบอกว่า ถ้ามันเลยช่วงยิ่งถ้าเกิดว่าเราซื้อจากร้านที่เขาทำรากให้แล้วอ่ะแล้วเขาแข็งแรงแล้วอ่ะยิ่งสบายไลท็อปเมื่อไรก็ตามที่รากเขาเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยเป็นอะไรที่ชิลมากเพราะว่า จะบอกว่ายังไม่มีสวนไหนประสบความสำเร็จในการผสมพันธุ์ไลท็อป เพาะเม็ดเพาะเม็ดอะไรกันที่เราเห็นกันเยอะๆนี่นำเข้าทั้งนั้น นะที่เราเห็นกันบางครั้ง การขนส่งของเขาเนี่ยมันค่อนข้างนานครับบางทีก็20วัน25วันบางทีก็เดือนหนึ่งให้ทุกคนนึกภาพตามต้นไม้ขาดน้ำมา1เดือน อยู่ในที่ร่มมืด1เดือนแห้งๆรากส่วนใหญ่จะเสียเราเลยต้องตัดแต่งราก แล้วเดือนหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยไลท็อปเป็นไม้ที่ถามว่าแข็งแรงไหมก็ไม่ได้แข็งแรงมากเท่าไหร่ เขามีเปอร์เซ็นต์ขาดน้ำเหี่ยว สูบซีดผอมสูงมากซึ่งถ้าเกิดว่าตอนที่เราตัดแต่งรากเขาต้นเขาเหี่ยว แทบจะตายทั้งหมด ถ้าต้นเหี่ยวต้นที่รอดคือต้นที่อวบๆตึงๆหน่อยๆอันนี้คือส่วนมากนะนี่คือส่วนมากอาจจะมีส่วนน้อยที่รอดได้บ้างไอ้พวกที่เหี่ยวๆนะแต่ก็เป็นส่วนน้อยนะอันนี้ก็พูดไว้เผื่อใครที่จะแบบ เผื่อใครที่จะอยากไปทดลองเลี้ยงเผื่อใครอยากไปทดลองเลี้ยง จริงๆมันก็เลี้ยงได้แหละจริงๆมันก็เลี้ยงได้แหละแค่ไปทำตามขั้นตอนและกรรมวิธีแล้วที่เหลือก็ ขอให้โชคดีครับ บุพเพสันนิวาส
ชื่ออะไรอ่ะ
ตัดไม่ขาดอนาจใจ ไม่เคยคิดรักที่เกิดละทม
ไม่ใช่ละ
ผิดรักที่มันคืนคม ตอบจนมองไม่ใช่อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เจ้าเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟัง
ท่านเจ้าร้องไงวะ
I say goodbye
Slot Machine นี่บอกเลยนะ
วันที่เรานั้นเคยเอ่ยคำล่ำลาเป็นคำสัญญาย้ำเตือนความทรงจำ
เสียงโคตรสูงเลย
ว่าความเป็นจริงแม้ทุกสิ่งเวียนหมุนไปข้างใน
หัวใจเหลือเพียงรักนิรันดร์
ข้างในหัวใจเหลือเพียงรักนิรันดร์ ก็เพราะเวลาไม่อาจจะคืนย้อนมาแค่ปล่อยให้ลมพัดพาไปฉากสุดท้ายในวันไหนที่ใจของเธออ่อนแรงล้าจึงเจ้าขาฉันวอนข้อความฝากบอกเธอ ก่อนหลับฝันให้มองพระจันทร์ดูดึงความสัมพันธ์ที่ส่องกระทบเธอ I say goodbye.
ยาก
อันนี้มันขึ้นว่าอะไรอะ หากในบางคราแสงมาบดบังสายตาทำคำสัญญาเหลือเพียงความมืดดำแต่ในราตรีนี้จะกลับมาเหมือนเดิมแววตาของเธอตามให้รักงดงาม ลองบรรเลงเสียงเพลงเทาๆท่ามกลางหมู่ดาวเรือง ราวนับพันวันเดือนปีจะคอยมองดู
ทุกคนทำสัญลักษณ์มือนะครับ
จันทร์กระจ่างจะคอยเคียงคู่
แล้วตะโกนพร้อมกันว่า
ส่องลงมาเพื่อ
Slot Machine
คอยเฝ้าดูให้รักกลายเป็นศรัทธา
เฮ้ ในวันไหนที่ใจของเธออ่อนแรงล้า
วันไหน
จันเจ้าขาฉันวอนข้อความฝากบอกเธอ ก่อนหลับฝันในมองพระจันทร์ดูดดื่มความสัมพันธ์ที่ส่งกระทบเธอ I say goodbye. I say goodbye. พอ ตะกี้ที่เสียงใครร้อง ทุกคนเรนโบว์ร้องด้วย เรนโบว์ตะกี้เรนโบว์ปี๊ดขึ้นมามีใครได้ยินเสียงบ้าง มีใครได้ยินเสียงบ้างตะกี้นี้เรนโบว์ปี๊ดขึ้นมาฮะ I say